ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ มีแบงค์รุ่นนี้นะครับ มีเงินล้านใช้แน่นอนครับผม ก็สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ผมก็เป็นแบงค์ ยี่สิบบาทนะครับ รุ่นเก่าของในหลวงในรัชกาลที่เก้า นะครับ รูปทรงรูปลักษณ์นะครับ ทั่วๆไปเนี่ย ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูตามนะครับผม ก็เป็น หนึ่งใน หนึ่งในแบงค์นะครับ หายากมากๆเลยนะครับของ ประเทศไทย ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับ แทบไม่ได้เห็นกันแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกับรายละเอียดไปพร้อมๆกัน นะครับ ลักษณะของแบงค์เนี่ยตรงนี้ทุกคนดูนะครับเนี่ยเห็นไหม จะเป็นเรือนะครับ ไม่ใช่เรือนะครับ จะเป็นพญานาคนะครับ ประทานอภัยนะครับผม เพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นเรือพญานาคนะครับ เลขหมวดตัวเลขเนี่ยสำคัญในการซื้อขายแบงค์ นะครับ อยากให้จำไว้ตรงนี้ไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ ถัดมานี่ด้านหลัง จะเป็นแบบเรือพญานาคอย่างที่ผมบอกไปณ ต้นคลิป นะครับ รูปลักษณ์นี่สวยจริงๆนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ดู เห็นไหม เออ โอ้มีทหารนะครับพายเรือด้วยดูความคมความสวยของแบงค์นะครับ ราคารวมๆกันนี่ใบละประมาณเป็นแสนนะครับ ใบละเป็นแสนแบบเนี้ย นะครับผม แต่ว่านะครับทุกคนจะต้องดูจุดสังเกตนะครับ ที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือ ในเรื่องของอะไรเอ่ย ในเรื่องของ เลขหมวด นะครับ ในเรื่องของเลขหมวด สำคัญยังไงนะครับสำคัญแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราดูโห ดูดิภาพแบบ สวยเลยนะครับ แบบเนี้ย แบงค์ของรัชกาลที่เก้าเนี่ยผลิตออกมาได้แบบโหสวยสดงดงามมากๆเลย นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็น ด้านหลังเป็นวัด เบญจบพิตรหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ อ่ะโอเคทีนี้ มาดูในส่วนของเลขหมวดที่ผมบอกทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม ดูดูกันให้ชัดๆแบงค์แรก แบงค์แรกเป็นเลขอะไร เลขตองเก้า นะครับ ถัดมาเป็นใบที่สอง เลขตองแปด ใบที่สามตองหก ใบที่สี่ตองห้า นะครับ ไล่เรียงลงมาเลยครับ มีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดไม่มีนะครับ มีอ่าสาม สี่ ห้า หก แปด เก้า นะครับ ถ้ามีครบชุดศูนย์ถึงเก้า มีสิทธิ์ได้เงินล้านแน่นอน นะครับ เพราะว่าแบงค์พวกนี้มันจะต้องเอาไปประมูลเนาะ มันเป็นแบงค์เลขสวยเนี่ย ไปเจอคนชอบเลขเลขเลขตองสามอย่างเงี้ย ก็จะแพง นะครับ ตามตัวเลขตามความชอบเนาะ ต้องเอาไปประมูลเท่านั้นนะครับ นะโอเคนะครับ ถ้าใครมีก็ ติดต่อผมได้นะครับ เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ จะเจอ ไลน์ แอดอยู่ที่หน้าช่องนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ